เพื่อนๆรู้ไหมคะ คนที่ขาดเสน่ห์มีลักษณะอย่างไรกันบ้าง ตามมาฟังคลิปนี้เลยค่ะ ครูดัชชี่สำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดมาแล้วค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ การที่ขาดเสน่ห์เป็นประเภทเหมือนเป็นป้า ป้าคืออะไรใช่ไหมคะ คือเป็นคนที่ชอบขี้บ่นจู้จี้จุกจิก ก็เหมือนตอนเป็นสามีภรรยาเห็นไหมคะ ตอนแรกๆอยู่กันไปนานๆ ก็โอ้โหน่ารักขี้ออดอ้อน แต่นานไปนานมาก็บ่นเห็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็บ่น บ่นจนสามีเรารำคาญนะคะ การที่เราไม่เราขาดเสน่ห์นะคะ การขาดเสน่ห์คืออย่างไรใช่ไหมคะ ก็คือการที่เราชอบบ่นชอบว่านะคะ ชอบเรื่องเอาเรื่องที่ไม่สมควรพูดเอามาพูดนะคะ รู้ไหมคะ การที่เราจะมีเสน่ห์คือการยิ้มค่ะ ถ้าเรายิ้มเยอะๆ มันจะทำให้เรามีเสน่ห์นะคะ คนที่อยู่ใกล้เราก็จะได้พลังงานจากนั้นไปด้วย ก็รู้ไหมคะ มันจะไปดึงดูดอะไรไม่ได้เลย ต้องสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง เพื่อเสริมเสน่ห์ให้ตัวเอง ทำให้ใครๆก็อยากจะเข้ามาใกล้เรา คำทำทำให้ใครๆก็อยากเข้ามารู้จักเรา นี่แหละค่ะ เป็นเสน่ห์ของผู้หญิงอย่างหนึ่ง นอกจากความสวยแล้วนะคะ ต้องพูดจาไพเราะ ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็มีพลังงานดีๆ มีอารมณ์ดีๆ ขี้เล่นนะคะ เพื่อจะดึงดูดต่อเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดีค่ะ เสน่ห์นะคะ จงเอากลับมาอยู่กับตัวไว้นะคะ เมื่อเราไปอยู่ที่ไหน เราก็จะได้ไปดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาหาเราแบบง่ายๆนั่นเองค่ะ